Ja. Vi tar för mycket.
De är goda.
Ja.
Vi är också nönor utav
Ta det som är längre ner när du är så kort.
Hoppa.
Titta, här, det hänger ända ner vid backen.
Oj, det är jättestor. Kommer nära mig.
Ja, det är bara att plocka. Jaha.
อุ้ย พ่อแม่พี่น้องสวัสดีค่ะ มาพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องสาวไทยไกลบ้าน Channel เด้อพี่น้องจ้าสาวไทยมาเก็บหมากแอปเปิลเพื่อนบ้านค่ะหมากแอปเปิล winter เขาเจ้าบอกว่ามาเก็บเอาเท่าใดก็ได้จ้าของฟรีมีในโลกเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งหน่วย หน่วยใหญ่มากอุ้ย <laughs> ลูกใหญ่มาก เล็กๆไม่
Här har du fullt.
Jag vill inte ha mer.
Här.
Jag vill ha stora.
Ja, här.
อุ้ยมัน small มันน้อย Jag vill stora.
Nähä, de är lika stora.
Jag vill ha stora, jag vill inte ha små. Kom! Börja mig. På. อุ๊บโอ้ย อุ๊บพุ่นล่ะเสียงฝนตกพี่น้องโอ้เอาสุดเดพี่น้อง อยู่บ้านเฮานี่ อยู่บ้านเฮาฮู้บ่มันหน่วยละเท่าใดหน่วยละ10 20 บาทพุ่นเด้ออยู่นี่ฟรีพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ฟรีพี่น้องจ๋าเขาเจ้าบอกเก็บเอาเท่าไหร่ก็เก็บเอาเลยพะนะ De måste ha, de här så stor. Eller hur? Vänta.
แต่ละคน ว่าแอน
Här har du hur mycket stora som helst.
พี่น้อง คนถือกล่องให้ก็ยุกยิกยุกยิก อู้พี่น้อง สะใจมาก อุ๊
Ja, men det är ju vansinnigt, de är ju lika stora här nere. Ja.
อู้พี่น้อง พี่น้องเอ้ยระเบิดอันนี้ นี่ ห่อใส่เสื้อกันพี่น้อง ของฟรีมีในโลกพี่น้องจ๋า ได้แล้วมื้ออื่นยังค่อยมาเอาใหม่ มึงพุ่นล่ะ เดี๋ยว หน่วยใหญ่แฮงพี่น้องพุ่นน่ะ เขาเจ้าบอกให้เอาไปเลยพะนะ สาวไทยก็เลยสิเอาไป อันนี้ เอาไปเลย เอาไปเลยพะนะ มื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนพี่น้องจ๋า <coughs> อ่อนซ้อนหน่วยใหญ่อีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ เขาเจ้าบอกให้เอาค่ะ ว้า ขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ยไปเล่นอยู่ทั้งต้นพูน แดดที่
Det här skakar du ner.
เอเดสัน
Ja.
มึงเอาพ่อใหญ่ก็เก็บ อ๋อ เด้อ อินเด้อ <laughs> พ่อใหญ่ยัน พ่อใหญ่แล้วหัวขวนพี่น้อง มักหลาย พุ่นละหน่วยใหญ่ๆ พุ่นน่ะ พูดหน่วยบักใหญ่หนึ่ง
Här ska du filma.
โอ้ย พี่น้อง หน่วยใหญ่อีหลีพุ่นน่ะ Kan du hålla för mig? Jag ska sluta på video nu. Bara stå så.
เอาพี่น้องจ๋าบัดนี้พอแล้วมื้อนี้สาวไทยก็สิขอลาพี่น้องไว้กับข้างหลังงามๆสวยๆเด้อพี่น้องจ๋าขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะอ้ออย่าลืมกดกระดิ่งดำแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของสาวไทยเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ของฟรีมีอยู่ในโลกจ้า แพง ไปแล้วเด้อค่ะ ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ